สำหรับวันนี้ช่องฟ้าใส Channel ก็ได้มีเพจ Facebook แล้วนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก็สามารถเข้ามาติดตามและถูกใจได้นะครับ เพียงแค่เวลาดูคลิปก็กดเพิ่มเติมเข้ามาในใต้คลิปนะครับ และก็กดตรงลิงก์เลยนะ เพียงแค่นี้ก็สามารถพูดคุยสอบถามกับเพจฟ้าใส Channel ได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ และก็วันนี้เรามาพบกับเกม Path of Titans นะครับ และก็วันนี้ผมมาเล่นเป็น Ampelosaurus นะครับ ก็คือคอยาวตัวที่เข้ามาใหม่นั่นเองนะ เอาจริงๆมันก็คือคอยาวแคระนั่นแหละครับ ก็คือคอยาวแคระที่ผมเคยทำคลิปมาแล้วครั้งหนึ่งนะ และก็ประวัติของมันก็คือประวัติเดียวกันเลย เพียงแค่น่าจะเอาโมเดลใหม่เข้ามา โมเดลใหม่ของคอยาวแคระนะครับ เพราะว่าชื่อเดียวกันประวัติของมันก็เหมือนกันหมดเลยอะ ถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปคอยาวแคระก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะ โอเค ด้านหน้าของเราก็มีนักล่าอยู่สองตัวเลย ทุกคนเห็นไหม เป็นจิกาโนโตซอรัส และก็เหมือนเป็นเมกาแรปเตอร์นะครับตัวหนึ่ง ตอนนี้เหมือนมันกำลังมาดักรอเราอะ ส่วนกีกาเนี่ยก็ร้องเสียงสองมานะครับ เดี๋ยวผมจะว่ายน้ำข้ามไปนะ มาดูว่ามันจะล่าเราไหม ทั้งเมกาแรปเตอร์และกีกาเนี่ย ถ้ารวมรวมตัวกันเนี่ย ร่วมมือกันเนี่ย น่าจะโค่นเราได้อยู่นะผมว่า เดี๋ยวดูขนาดตัวของเราถ้าเทียบกับกีกาดู ขนาดตัวของเราก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ความยาวก็จะอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบห้า เมตรเท่านั้นนะ น่าจะพอๆกับสไปโนซอรัส อ่ะ ดูขนาดเลย เหมือนกีกาตัวใหญ่กว่าด้วยซ้ำอะ ใช่ไหม อ๋อเรา เออ เราน่าจะใหญ่กว่าแค่นิดเดียวอะ ดูดิ แต่ดูเหมือนกีก้ามันรูปร่างแบบว่า จะยังไงอะ เหมือนเราผอมกว่า ใช่ไหม โอเค กีก้าไม่ทำร้ายเรานะครับ เขาไม่ล่านะ เซิร์ฟนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟที่มีกฎแค่ไม่ให้ฆ่ากันบน waystone นะครับ นอกนั้นก็สามารถรวมกลุ่มหรือว่าออกล่า แบบว่านักล่าแต่ละตัวเนี่ยสามารถรวมตัวกันได้อะ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินไปที่ Impact นะ ก็คือหลุมอุกกาบาตนั่นเอง หรือปล่องภูเขาไฟนั่นแหละ ข้างหน้าของเราเหมือนจะมีแอมเพโลอีกตัว ใช่ไหม เออ ใช่จริงด้วยอะ เพราะว่ามันมันมืดนะครับตอนนี้ เดี๋ยวร้องเสียงสองไปอะ เสียงความรักนะ เราเป็นมิตรนะครับวันนี้ ไม่ได้มาเพื่อล่าใคร เพราะว่าเราเป็นกินพืชอะ วันนี้จะไม่เล่นเป็นกินพืชเถื่อนนะ จะเล่นเป็นแบบว่า friendly ไปอะ เดี๋ยวเล่นเป็นกินพืชเถื่อน เรื่อยๆ เดี๋ยวมันขัดใจ <laughs> มันขัดใจคนดูอะ เพราะว่าบางคนเนี่ยก็เป็นสาย friendly ไง บางคนก็เป็นสายบู๊สายเถื่อน แต่ว่าในตามหลักตามเกณฑ์เนี่ยกินพืชก็ควรจะอยู่แบบ friendly นะครับ เพราะว่ากินพืชเนี่ยมันไม่ทำร้ายใครอยู่แล้ว ถ้าไม่มาเข้ามาล่ามันจริงๆอะ ตามสัญชาตญาณของกินพืชแต่ละตัวเนี่ยก็คือ ถ้าหากมีนักล่าเข้ามาใกล้มันก็ต้องสู้เป็นธรรมดานะครับ แต่ว่าถ้านักล่าไม่ทำร้ายมันก็คงจะไม่ทำร้ายเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องทำร้ายอะ ไม่จำเป็นต้องเสี่ยง ทางฝั่งนู้นเหมือนจะมีการสู้กันเกิดขึ้น เหมือนจะเป็นตัวอะไรอะ เหมือนจะเป็นทีเล็กหรือเปล่า ทีเล็กกำลังสู้กับตัวอะไรอยู่ไม่รู้ เพราะมันมืดนะครับ และก็อยู่ไกลมากด้วย เรามองไม่ออก เดี๋ยวขอพัก stamina ก่อนนะ ตัวของเราเนี่ยก็คือแอมเพโลเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งเร็วนะครับ เดินก็เร็ววิ่งก็เร็วอะ ความเร็วในการวิ่งน่าจะพอๆกับอามากาซอรัสเลยหรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจนะ แต่รู้แค่ว่ามันวิ่งเร็วอะ ดูดิ อาจจะไม่เท่าแต่เกือบเท่านะ แต่ว่ามัน ก็สมกับ เอ่อ tier ของมันเนี่ยก็ถือว่าวิ่งเร็วนะ tier ของมันน่าจะอยู่ tier ห้าเลยหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่ามันตัวใหญ่พอๆกับพวกทีเล็กเลย แต่ความเร็วในการวิ่งเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเร็วมาก สำหรับ tier ใหญ่ ตรงนี้มี มีตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวกินเบอร์รี่ก่อน อ่า ตรงนั้นมี อ่า ชื่อตัว ชื่อมันอะไรนะ เออ ยัน ยันนาโนซอรัส เออ ใช่สิ เจ้านักกล้าม ที่เรียกว่านักกล้ามก็เพราะว่าเออมันก็คือคล้ายๆกับนักมวยปั้มอ่ะเพราะว่ามันใช้ท่าที่กระโดดขบ และทำกระโดดตะครุบนะครับ ทำให้ศัตรูขาหักได้นะ โอเคเดี๋ยววิ่งต่อ เราจะไปที่ Impact มาดูว่าที่ Impact เนี่ยจะมีตัวเยอะไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมอยู่ที่ Green Valley อะทั้งที่ Green Valley มันเป็นจุดรวมตัวของพวกแต่ละตัวหลายตัวเลย แต่ว่าหลังๆมานี้ไม่มีอ่ะ มีแต่ตัวผมคนเดียวมาหลายวันละ ผมก็เลยต้องย้ายถิ่น โอ้โหกระตุกเลย ดูดิทุกคนข้างล่างมีตัวอย่างเยอะ เดี๋ยวผมคงต้องพักเก็บ stamina สักหน่อยอะ ไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นกินพืชหรือกินเนื้อ แต่มองไปมันคล้ายกินเนื้อ และก็มีคล้ายกินพืชเยอะด้วยอะ แต่เราต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ เดี๋ยวขอพัก stamina แถวนี้ก่อน อ่ะข้างหน้าของเราก็มีแอมเพโลเหมือนกันนะ คอยาวเหมือนกับเรานะครับ ผมว่าเอาจริงเนี่ยสำหรับใครที่ชอบเล่นสายคอยาวมาเล่นไดโนเสาร์ตัวนี้ก็ดีนะ ไม่จำเป็นต้องไปเล่นอาเจนติโน เพราะว่าอาเจนเนี่ยมันเดินช้าแถมยัง อารมณ์แบบว่าไม่มีใครมากล้ายื้อมากล้าล่าเราเลยอะเวลาเล่นอาเจนอะ มันโหดเกินอะ กระทืบทีเดียวพวก tier ห้าตายเรียบ นะเราสายพันธุ์เดียวกัน เดินสวนกันนะครับ เขาเดินขึ้นไปที่แกรนเพนนะส่วนเราลงมาที่ Impact ข้างล่างมีตัวเยอะมากเลย มีทั้งกินพืชทั้งกินเนื้อปนกันนะแต่กินพืชเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปรวมฝูงกับพวกเขานะ และก็มีเมกาแรปเตอร์วิ่งวนไปวนมาไม่รู้พวกนี้จะป่วนไหม แต่เอาจริงเนี่ยเมกาแรปเตอร์มันสามารถป่วนได้นะเพราะว่ามันมีแต่พวก tier ใหญ่ทั้งนั้นเลยพวกกินพืชเนี่ยไม่น่าจะวิ่งไล่พวกเมกาแรปเตอร์ทัน มีไดโนซูคัสด้วยนะครับ พวกกินเนื้อก็จะมีไดโนซูคัสและก็มีเมกาแรปเตอร์นะ ใช่ไหม อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าจะวิ่งมาทำร้ายเราอะ กะจะสู้แล้วนะเมื่อกี้ มีเยอะด้วยนะครับเมกาแรปเตอร์ และตรงนี้ก็จะมีแอดมอนโต โอเคเดี๋ยวเราเดินมากินน้ำก่อนนะ หวังว่าไดโนซูคัสจะไม่ทำร้าย กินเนื้อก็จะมีสไปโนและก็มีควิสซันโคแอตลาสด้วยนะครับก็คือนกยักษ์ ตัวเยอะเกินอะอยู่ตรงนี้อะ โอ้ผม ทุกคนดูดิ ผมเริ่มหน่วงเลย กระตุกมากด้วย ไม่น่าไหวอะถ้าเดินไปตรงนั้น เดินไปตรงนั้นไม่ไหวแน่นอน กระตุกมาก คือมันมีตัวเยอะเกินอะทุกคน เดี๋ยวผมแยกตัวออกมาก่อนดีกว่า ไม่งั้นก็หน่วงอยู่แบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวคลิปไม่สนุก เนี่ยยังหน่วงอยู่เลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย กระตุก อือหือ กระตุกแรงมาก เออ เริ่มหายแล้วค่อยยังชั่ว เหมือนจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นด้วยอะ มีเหมือนจะมีตัววิ่งป่วนนะครับ แต่ว่าเราไม่เข้าไปยุ่งดีกว่า เดี๋ยวแยกตัวออกมา มานั่งมานอนอยู่แถวนี้แหละ คือมันหน่วงเกินอ่ะ ผมไม่อยากเข้าไปข้างในฝูงพวกนั้นเลย ไม่ไหวอ่ะ บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมไดโนเสาร์แต่ละตัวเนี่ยทำไมมันเป็นหลากสีแบบนี้ คือในเซิร์ฟนี้เนี่ยเขาสีของ mod เข้ามาด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เป็นไดโนเสาร์ mod ที่เล่นได้นะครับ ก็คือ จะมีสีของ mod ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมานอนเล่นอยู่แถวนี้แหละ เดินเดินอยู่แถวนี้ เพราะว่าตอนนี้เรามีฝูงอยู่ละ ถ้าเราอยู่ใกล้ฝูงนี้เราก็ปลอดภัยมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบางเซิร์ฟเนี่ยก็ ถ้าอยู่ใกล้ฝูงเนี่ยบางทีอาจจะเป็นแก๊งของพวกกินเนื้อแล้วก็ให้มาล่าเราก็มีนะ แต่ว่าเซิร์ฟนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยว่าไม่ไม่น่าใช่อ่ะ คือที่เขามารวมตัวกันแบบนี้เขาอยู่กัน friendly นะครับพวกนี้ แต่ถ้ามีตัวไปตีเขาเนี่ยเขาน่าจะรุมอ่ะ ผมคิดว่าหลังจากนี้ก็ไม่น่าจะมีนักล่าตัวไหนเข้ามาแล้วนะครับ และก็การใช้ชีวิตของเราก็น่าจะอยู่กับฝูงอยู่ประมาณนี้แหละ และหลังจากนี้เนี่ยก็คงจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ถ้างั้นผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไปก่อนนะครับ สำหรับการผจญภัยของเจ้าแอมเพโลก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้ว่าคนดูทุกคนจะสนุกหรือเปล่านะ แต่ว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่ friendly นะครับ อ่าแล้วก็หลังจากนี้ก็มาดูการรีวิวของเจ้าแอมเพโลกันเลยนะครับ ก็คือ รูปร่างหน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะ ก็จะเป็นชื่อเดียวกับคอยาวแคระนะแต่ว่ารูปร่างก็จะต่างกันเล็กน้อยอะ ไม่เล็กน้อยดิ คอก็จะยาวขึ้นมากอะขาก็จะยาวไม่อ้วน ขนาดนั้นนะครับ โอเค มาดูเสียงร้องกันเลยนะครับ อ่า เป็นเสียงร้องที่หนึ่งนะครับ ประกาศนะ และก็เสียงที่สองนะครับ ก็คือความรัก และก็ต่อไปก็จะเป็นเสียงขู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ เสียงขู่ และก็ต่อไปนะครับ เป็นเสียงเตือนนะ เตือนภัยอันตรายอ่ะ และต่อไปก็จะเป็นเสียง friendly และก็เป็นท่าสะบัดตัว ก็จะประมาณนี้นะครับ และก็สุดท้ายนะ เหมือนจะเป็นท่า ท่าอะไรเนี่ย เออ เป็นท่าทางนะครับ ท่าระวังภัยหรือเปล่า ยืนขึ้นสองเท้าอ่ะ โอเค งั้นก็มาดูที่ skill การโจมตีกันเลยนะ สำหรับ skill โจมตีนะครับ ก็จะมีหลายท่ามากอะ ท่าแรกอะที่ผมใส่เป็นท่ากระทืบลงพื้นสองเท้าอะ และก็ต่อไปก็จะเป็นกระทืบเท้าขวานะครับ เอาจริงมันก็มีท่าสองท่านะครับ ก็คือกระทืบซ้ายขวาเนี่ย แต่ว่าผมใส่แค่ข้างขวา และก็ skill ที่ผมใส่แต่ละท่าเนี่ยก็คือเป็นท่าที่ผมชอบอยู่นะ อ่า มาดูท่า skill ต่อไปกันเลยอะ เป็นถีบไปข้างหลังนะครับ ข้างซ้ายนะ และก็ข้างขวา ก็คือท่านี้ก็ก็จะมี damage มากนะครับ มีมากกว่ากระทืบเท้าอีก และก็ฟาดหางนะครับ ฟาดหางก็ซ้ายขวาเหมือนกันเนี่ย อ่า ก็จะประมาณนี้เลย และสุดท้ายก็จะเป็น buff นะครับ แต่ไม่รู้ว่า buff อะไรอ่ะ ผมอ่านได้แต่ว่าแปลยากอ่ะ ขี้เกียจไปแปลใน Google เนี่ย <laughs> เนี่ย ผมให้ดูนะ มันเป็น buff เพิ่ม armor เพิ่ม armor สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ เป็น buff เพิ่มการป้องกันเนี่ย แล้วก็พวกนี้ก็จะมีเกล็ด เกล็ด heal เลือดด้วยนะครับ แล้วก็เกล็ดกัน bleed นะ สำหรับเกล็ดของมันนะ กัน bleed แต่ว่าลบ speed อะ เฮ้ย ไม่ใช่กัน bleed ดิ เป็นเพิ่ม armor นี่ armor สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ลบ speed สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ อ่า แล้วก็ไปดูท่าเดิน ท่าการเดินของมันก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับ ไม่ช้า ก็ถือว่าค่อนข้างอยู่ขั้น ขั้นที่เร็วอะ และก็นี่ก็คือการวิ่งของมันเนี่ย การวิ่งก็ถือว่าวิ่งเร็วอะ น่าจะพอๆกับอมกาซอรัสเลยหรือเปล่า ถ้าช้ากว่าก็ไม่น่าจะช้ากว่ามากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูท่านั่ง ท่านั่งก็จะประมาณนี้นะครับ และก็ท่านอน ท่านอนก็จะนอนมิดพื้นแบบนี้เลยอะ เหมือนกับไดโนเสาร์ที่ตายอะ โอเค สำหรับการรีวิวของเจ้า Ampelosaurus ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ